แจกโปรเกม Free Fire ล็อกเป้า ยิงหัวบอกตำแหน่งเพื่อน สนใจจะโหลดไปลองเล่น ลิงก์โหลดอยู่ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อนคนไหนที่กดโหลดแล้วโฆษณาเด้ง ลองโหลดเบราว์เซอร์บล็อกโฆษณาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ